สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASUS Transformer Book Trio แล้วคุณล่ะ พร้อมจะเปลี่ยนหรือยัง ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ MSI Top Player Top Choice และ ASUS In Search of Incredible
สวัสดีครับ พบกับพวกเราฮะ เป็นประจำทุกๆวันครับ กับ OverclockZoneTV ยังอยู่กับผมเหมือนเดิมครับ กับการแกะกล่องวันนี้เป็นคิวของเมนบอร์ด เป็นชิปเซตที่ใครๆก็รู้จักกันดีครับ คือ Z เก้าสิบเจ็ด บอกตรงๆฮะ เยอะจริงๆ แล้วก็ยังจะมีมาอีกเรื่อยๆครับสำหรับเมนบอร์ดชิปเซตตรงนี้ วันนี้เป็นเจ้านี้แบรนด์นี้ครับ นี่เลย MSI Z เก้าสิบเจ็ด MPower Max A C O C Series ชื่อยาวมากนะครับ Z เก้าสิบเจ็ด ก็คือชิปเซต Z เก้าสิบเจ็ด แน่นอน MPower น่าจะเป็น MSI Power นะครับ Max ก็คือสุด A C ก็คือเป็นซีรีส์ของตัว Wi-Fi รหัสใหม่นะครับ แปดศูนย์สองจุดสิบเอ็ด A C แหมพอพูดถึง MPower เนี่ยผมนึกไปถึงสำนักแต่งของรถยี่ห้อหนึ่งนะครับ ก็คือ MSI ตัวกล่องเนี่ยเปิดมาจะเป็นแบบนี้นะครับ ฉีกตัว M เปิดขึ้นมาได้ ก็จะมีส่วนใสนิดนึงให้เห็นภายในนะครับ ก็มีบอกฟีเจอร์ต่างๆ เดี๋ยวผมเอาฟีเจอร์เด่นๆมาพูดในตอนท้าย หยิบยกมาสักนิดสักหน่อยนะฮะ เพราะว่ามันเป็นบางอย่างเนี่ยมันเป็นฟีเจอร์มาตรฐานที่ MSI มีอยู่แล้วครับ อันนี้คือกล่อง bundle ดูกันก่อนฮะว่า bundle มีอะไรมาให้บ้างสำหรับ MPower Max A C ตัวนี้ ตัวนี้ครับเป็น dongle Intel Wi-Fi A C นะครับ เสียบลงเมนบอร์ดที่ I O Panel ด้านหลัง เสาสัญญาณ Antenna Wi-Fi นะครับ รวมถึง Bluetooth ด้วยให้มา สอง เสา อันนี้ครับคือชุดเชื่อมต่อ eSATA นะครับ เสียบที่ด้านหลังเคสตรงสล็อต พี ซี ไอ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นสาย power แล้วก็สาย transfer ข้อมูล eSATA นะฮะ สาย SATA ครับ สามจุดศูนย์หก Gigabit per sec เป็นสายสีดำให้มาทั้งหมด หก เส้น อันนี้คือ MSI V-Check Cable นะครับ เป็นสายแปลงเสียบลงที่เมนบอร์ดวัดไฟต่างๆ MSI M Connector เสียบกับ Front Panel ครับ ลงที่เมนบอร์ด เพลทโลโก้นะครับ ปั๊มตา O C Series เอาไว้จากทาง MSI ครับ ด้านหลังเป็นกาว สาม เอ็ม ฝาปิดด้านหลัง Back I O Panel เป็นสีดำ โลโก้ตัวหนังสือสีเหลืองนะครับ ด้านหลังเป็นฟอยล์โฟมนิ่มๆ Bridge on สอง way เอส แอล ไอ หนึ่ง อัน MSI M Sticker ติดพวกสาย SATA นะครับ บอกว่าอะไรคืออะไร กระดาษคล้องที่กลอนประตูครับ ฝั่งหนึ่งบอกว่าออกไปข้างนอกนะ ซื้อ แอล เอ็น ทู อีกฝั่งหนึ่งครับ กำลังทำ World Record อยู่ อันนี้เป็นชุดนะครับ สมุดคู่มือ User Guide รวมไปถึง Overclocking Guide แผ่น ดี วี ดี Software Driver อยู่ในนี้หมดเลย อืมทีนี้ครับ มาดูกันที่ตัวบอร์ดสำหรับ MPower Max A C จาก MSI ตัวนี้ อ่า สีสันนะครับของตัวบอร์ดเนี่ย เป็นดำเหลือง พี ซี บี เป็นสีดำด้านนะครับ เป็นดำล้วนดำด้าน Form Factor เป็น เอ ที เอ็กซ์ ปกติเลย Socket ซี พี ยู ครับ แอล จี เอ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ รองรับทั้ง Gen สี่ แล้วก็ Gen ห้า ที่กำลังจะมา ตัวล็อก ซี พี ยู ฮะเป็นสี Black Chrome เป็นดำแบบรมดำโครเมียมนะครับ สวยงามสำหรับตัวล็อก Socket แต่จริงๆแล้ว มองไม่เห็นนะครับ เวลาใส่ ซี พี ยู หรือว่าปิด Heatsink ลงไป บริเวณโดยรอบครับนะฮะมี Heatsink เขาบอกว่าเป็น M Style M ยังไงดูจากทางนี้ครับ เป็นตัว M สำหรับ Heatsink ในการระบายความร้อนให้กับ MOSFET ของ ชุดภาคจ่ายไฟ ซี พี ยู นะครับส่วน ชุดภาคจ่ายไฟของ ซี พี ยู นะครับมีทั้งหมด สิบสอง เฟส ก็คือด้านบน หก เฟส ด้านข้างอีก หก เฟส ปลั๊กไฟเลี้ยง ซี พี ยู ครับ มีให้เลือกทั้งหมด สอง หัว แต่จริงๆแล้ว main หลักคือตัว แปด pin ซี พี ยู ไอ้ สี่ pin ที่เหลือ หนึ่ง หัวตรงนี้นะครับ เอาไว้ใช้สำหรับเวลาเราทำการ Overclock เพิ่มไฟเลี้ยงให้กับ ซี พี ยู เพื่อความเสถียรแล้วก็ไฟเลี้ยงที่นิ่งขึ้น และที่สำคัญครับ เขาบอกว่า Optimize รองรับ ซี พี ยู ที่เป็น K Series ของ Intel แล้วด้วย ปลั๊กไฟเลี้ยง ยี่สิบสี่ pin เอ ที เอ็กซ์ ครับสำหรับเมนบอร์ดอยู่ตำแหน่งเดิมนะฮะ ขยับมาด้านข้างนิดนึงก็จะเป็นตรงนี้ครับ จุด V checkpoint ใช้ร่วมกับสายแปลงที่ bundle มาให้ สวิตช์ต่างๆอยู่ด้านนี้หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นสวิตช์บวกลบนะครับ เอาไว้ปรับ B clock นั่นเอง ปุ่ม discharge on off reset อยู่ตรงนี้ ครับรวมไปถึง O C Genie ก็มีให้ด้วย นี่คือสล็อตแรมนะครับทั้งหมด สี่ สล็อตเป็นสีดำล้วนทั้งหมดรองรับ Dual Channel เรื่องของ bus อย่างที่ผมบอกไปเลยฮะ อยู่ที่ความสามารถของคุณแล้วก็ความสามารถของตัวแรม Expansion Slot มีมาให้ค่อนข้างเยอะพอสมควร แต่ที่หลักๆครับ มาดูตรงนี้กันก่อนสำหรับ พี ซี ไอ Express เอ็กซ์ สิบหก สามจุดศูนย์ มีทั้งหมด สาม สล็อต นะฮะ main หลักก็คือตัวบน เป็น เอ็กซ์ สิบหก สามจุดศูนย์ ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้ง สาม สล็อตเลย ถ้าการ์ดตัวเดียวครับ นี่ฮะ เอ็กซ์ สิบหก เสียบด้านบน ถ้าการ์ดสองตัววิ่ง เอ็กซ์ แปด กับ เอ็กซ์ แปด นะครับ ถ้าการ์ดสามตัว แปด สี่ และ สี่ ที่เหลือครับ พี ซี ไอ Express สองจุดศูนย์ เอ็กซ์ หนึ่ง ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ สล็อต นะฮะ ด้านล่างสุดจะเป็นแบบปลายเปิดนะครับสำหรับ สองจุดศูนย์ เอ็กซ์ หนึ่ง ปลั๊กไฟเลี้ยง หก pin ตรงนี้ นะครับ ไม่ต้องงงฮะ มันก็คือปลั๊กไฟเลี้ยงสำหรับการเชื่อมต่อการ์ดแบบ multi card สองตัวขึ้นไปนะครับ เสียบเพิ่มไฟเลี้ยงให้มันสักนิดนึง เอ็ม ทู slot นะครับ หรือว่าพอร์ต เอ็ม ทู ให้มาเหมือนกันสำหรับบอร์ดตัวนี้ รองรับหมดเลยครับที่ไซส์ขนาด สี่จุดสอง เซนนะครับ หก เซน และรวมไปถึง แปด เซน ความเร็วครับ ถ้าเป็น SATA เนี่ย หก Gigabit per sec ถ้าเป็น พี ซี ไอ อี นะครับ เป็น สิบ Gigabit per sec Sound on board นะครับ เป็นมาตรฐานของ MSI ที่เลือกใช้ Audio Boost นะครับ All Solid Japan เหมือนกัน เป็นสีดำนะครับสำหรับตัวถังตัว Capacitor สังเกตดีๆฮะ Layout ของตัว พี ซี บี เนี่ย ในส่วนของ Sound on board แยกออกมาจากตัว พี ซี บี Mainboard เป็นเกือบทุกตัวเลยนะครับสำหรับ Mainboard ยุคหลังๆนี้จะแยกในส่วนของ Layout Sound ออกมา Heatsink ของตัวชิปเซ็ต Z เก้าสิบเจ็ด ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ เป็นอลูมิเนียมสีดำ แล้วก็มีอลูอีกชั้นหนึ่งนะครับ แปะเอาไว้ด้านบนเป็นโลโก้ตัว M ย่อมาจาก M Power MSI นั่นเองครับ และทางนี้นะครับ พอร์ต SATA มีมาให้จุใจเลย เป็น SATA สามจุดศูนย์ ทั้งหมด แปด พอร์ตนะครับ หก พอร์ตด้านบนนี้ control ผ่านชิปเซ็ต Z เก้าสิบเจ็ด สอง พอร์ตด้านล่างนี้ control ผ่านชิปเซ็ต เอ เอส Media ด้านล่างตรงนี้ครับ แอล อี ดี เซเว่น segment ไซส์เล็กนะฮะ ทั้งหมด สอง ตำแหน่งบอกค่าโค้ด Error Debug Debug อะไรต่างๆ บอกหมดเลย ด้านบน Internal ยู เอส บี สามจุดศูนย์ แบบเฉียงด้านข้าง หนึ่ง พอร์ต และแบบแนวตั้งตรงกับตัวเมนบอร์ดอีก หนึ่ง พอร์ต Back ไอ โอ Panel ด้านหลังนะครับ พอร์ตสำหรับเชื่อมต่อกับส่วนต่างๆ พี เอส ทู สำหรับเมาส์และคีย์บอร์ดยังคงมีอยู่ให้ หนึ่ง พอร์ตครับ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สอง พอร์ต ที่ว่างตรงนี้นะครับ สังเกตว่าจะมีช่องสำหรับยึด นั่นก็คือเอาตัว Wi-Fi Bluetooth มาเสียบเอาไว้ตรงนี้ ถัดมาคือสวิตช์ Clear ซีมอส ครับ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ สี่ พอร์ต อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับ หรือว่าพอร์ต แลน หนึ่ง พอร์ต ด้านล่างคือ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ อีก สอง พอร์ต ตรงนี้ครับ Optical แบบ เอส พี ดี ไอ เอฟ หนึ่ง พอร์ต ขยับมาด้านล่างคือพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งจุดสี่ มีฝาปิดให้ด้วย ด้านล่างคือ ดี พี หรือว่า Display Port สองจุดศูนย์ มีฝาปิดเหมือนกัน ยู เอส บี สามจุดศูนย์ อีก สอง พอร์ต สุดท้ายครับ Audio Jack แบบ แปด Channel Line in Line out ไมโครโฟนมาให้หมดเลย สังเกตดีๆครับ เป็น Gold Jack หรือว่าแจ็คทองนะฮะ เป็นไงครับ MSI Z เก้าสิบเจ็ด MPower Max A C ตัวนี้ ตัวนี้ยังไม่ใช่ตัวท็อปสุดของ MSI ณตอนนี้นะครับ สายที่ไปยังไทเปเนี่ย Computex เนี่ยเขารายงานมาว่า เฮ้ย มีอีกตัวหนึ่งเป็นตัว X Power นะครับ เป็นตัวท็อปกว่านี้ ก็หวังว่านะฮะ หวังว่าจะส่งมาที่เรานะครับ เราก็จะจัดการแกะกล่องให้ดูกัน test ให้ได้ดูกัน แต่ตัวนี้ครับคือตัวรองท็อป แล้วก็มีตัวต่ำกว่านี้ครับ ก็คือตัว M Power นะครับ ไม่มี A C ผมถือว่าเป็นตัวที่ น่าสนใจไม่น้อยนะครับ MSI ยุคหลังๆนี้ มาค่อนข้างดีทีเดียว นะครับ ถือว่ามาตีตลาดได้อย่าง เอาการเอาเรื่องนะฮะ ฟีเจอร์แล้วกันนะครับ ผมหยิบอะไรดี เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเป็นพื้นฐานที่ MSI ให้มาอยู่แล้วนะครับ เอา สอง เรื่องแล้วกันฮะอย่างแรกคือตัว Wi-Fi ที่แถมมาให้นะครับ เป็น Dongle Wi-Fi bundle มาให้เลยนะครับ พร้อมกับ Antenna หรือว่าเสาสัญญาณ สอง เสา อีกเรื่องหนึ่งครับ Heat Sink ครับ เขาเรียกว่าเป็น Hybrid พี ดับเบิลยู เอ็ม Cooling Hybrid ยังไงนะครับ ใช้ลมธรรมดาก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมีพัดลมเป่าลงไปก็ได้ นะครับ แล้วก็สามารถใช้ชุดน้ำก็ได้ นี่เห็นไหมฮะ มี in มี out เลือกเอาครับว่าจะเข้าออกช่องไหน ในส่วนของการทดสอบนะครับ ติดตามที่รีวิวหน้าเว็บของเรา ขอบคุณครับ ขอบคุณ MSI ที่ส่ง MPower Max A C ตัวนี้มาให้กับเรา แล้วก็หวังว่าจะได้รับ X Power ด้วย นะครับ ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามรับชมรับฟัง พบกันใหม่เทปถัดไปสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ